รักป่าอินเตอร์เทนเมนต์ ภูมิใจเสนอ เรื่องราวของสาวน้อย ที่เกิดมาในท่ามกลางป่าดงพงไพร มีนามว่า ดอกมะลิ และนี่เอง มันจึงเป็นที่มาของ ดอกมะลิป่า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  พันธมิตรให้เสียงภาษาไทย สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ คลิปนี้ก็พามาชม ดอกมะลิป่า ซึ่งบางท้องที่ก็อาจจะเรียกชื่ออื่นๆนะครับ แต่ว่าแถบนี้เรียกกันว่าดอกมะลิป่า แต่ว่าใบเขาไม่เหมือนมะลิเลย มีดอก เป็นแฉกแฉก หกถึงเจ็ดแฉกเหมือนดาว มีกลิ่นหอม แบบหอมฟุ้งครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับ ดอกขัดเค้าป่า นี่ถ้า ไม่ติดแรงก็เขาจะขึ้นเป็นดงเลย แต่ปีนี้เผอิญว่าฝนแรงเขาก็ ขึ้นเป็นกระยอมกระยอม มีกลิ่นหอมแบบหอมฟุ้งนะครับ ก็คล้ายๆกลิ่นของดอกมะลิ อันนี้ เขาจะแตกรากออกทุกข้อเลยครับเวลาเลื้อยไปกับกับพื้นดินหรือว่าพื้นหิน ครับก็นำมาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันครับ ดอกมะลิป่า แต่ว่าบางท้องที่ก็อาจจะเรียกเป็นอย่างอื่นนะครับ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ